เป็นเกียรติต่อวงตระกูลค่ะภาพครอบครัวบนธนบัตรค่ะริชชี่ภาพครอบครัวบนธนบัตรอีกหนึ่งนางเอกสาวที่มีภาพครอบครัวบนธนบัตรเป็นที่ระลึกบอกถือว่าเป็นเกียรติต่อวงตระกูลที่สุดเลยสาวริชชี่อรเนต ดีคาบาเลสนางเอกสาวไปออกรายการตีสิบเดย์เมื่อครั้งหนึ่งโดยเล่าย้อนเรื่องราวประวัติของตัวเองว่าเป็นลูกหลานของเผ่าลาหูหรือที่คนคุ้นกันว่ามูเซอร์อาศัยอยู่บนเทือกเขาพาห่มปกตะเข็บชายแดนไทยเมียนมาอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่คุณยายเป็นชาวลาหูค่ะเป็นลูกสาวคนโตของปู่หมื่นส่วนคุณตาเป็นคนจีนที่มาแต่งงานกับคุณยายคุณแม่เลยเป็นลูกครึ่งไทยจีนลาหูส่วนนามสกุลดีคาบาเลสเพราะว่าคุณปู่มีเชื้อสายฟิลิปปินส์สเปนในอดีตลาหูนั้นถือว่าเป็นรัฐกันชนกลุ่มคอมมิวนิสต์โดยคุณทวดหรือว่าปู่หมื่นทำหน้าที่ปกป้องจึงได้รับยศจากทางไทยว่าหมื่นทำให้ชาวบ้านเรียกว่าดอยปู่หมื่นนั่นเองริชชี่ก็เล่าความประทับใจของที่นี่ในสมัยก่อนนั้นปลูกฝิ่นยังไม่ผิดกฎหมายมีการปลูกไร่ฝิ่นทั้งดอยเลยนำเงินมาซื้ออาวุธแต่เมื่อในหลวงได้เสด็จมาปี 2513 ท่านให้ความเป็นไทยกับชาวบ้านพระราชทานทั้งแพะแกะและไก่รวมถึงผลไม้เมืองหนาวทดลองปลูกต่อมาเมื่อปี 2515 พระองค์นั้นทรงพระราชทานต้นชาอัดสำต้นแรกแล้วก็ให้ชาวบ้านเปลี่ยนมาปลูกชาแทนเนื่องจากฝิ่นกลายเป็นของผิดกฎหมายซึ่งพระองค์ก็ได้ศึกษาวิธีการปลูกและถ่ายทอดให้ชาวบ้านชาวบ้านก็ใช้เวลาถึง 20 ปีในการเปลี่ยนแปลงและกลายเป็นมีอาชีพที่ยั่งยืนซึ่งคุณตาก็หันมาปลูกชาและได้ติดตามเสด็จไปยังหมู่บ้านอื่นๆเพื่อแปลภาษาให้ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้คุณตาต้องจากไปเพราะคนที่เสียประโยชน์ในการเลิกปลูกฝิ่นนั่นเองแม่เรียกได้ว่าหลังจากที่คุณตาจากไปคุณแม่และครอบครัวก็รับเสด็จและทูลพระองค์ว่าคุณตาจาฟ้าเสียแล้วพระองค์ตรัสว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะจาฟ้าเป็นคนดีเราอยากให้ลูกหลานทุกคนของจาฟ้าเป็นคนดีเหมือนเขาอย่าทอดทิ้งชาวบ้านให้ดูแลชาวบ้านต่อไปโดยภาพของครอบครัวในขณะที่ทูลเรื่องดังกล่าวให้กับในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงรับทราบได้ถูกบันทึกภาพไว้ต่อมาภาพนี้ยังถูกเลือกให้อยู่บนธนบัตรที่ระลึกเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบวันที่ 5 ธันวาคม 2554 โดยมีเจ้าหน้าที่แจ้งให้ครอบครัวได้รับทราบเรื่องถือเป็นเกียรติกับวงตระกูลอย่างที่สุดสำหรับภาพนั้นจะเป็นยังไงลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ